สวัสดีครับเพื่อนๆครับนี่คือตู้คอน sumer แบบ3เฟสนะครับเป็นของตราช้างนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดสวยมากแล้วก็ของเขาเนี่ยแข็งแรงมากๆตัวนี้เนี่ยเขา made in Thailand นะมีมก.ของประเทศเราทำเองสุดยอดมากนะครับเป็นตราช้างตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มี โวลต์มิเตอร์แถมมาให้ด้วยนะครับก็คือสามารถเขาจะบอกเป็นเฟสเลยนะว่าเฟสที่1ตอนนี้กระแสไฟกี่โวลต์นะครับเฟสที่2กี่โวลต์เฟสที่3 4โวลต์เป็นโวลต์มิเตอร์มาให้ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ย จะเป็นตู้พร้อมเมนนะครับตู้เนี่ยสามารถเลือกเมนได้นะว่าจะเอาเมนกี่แอมป์นี่คือเมนตาช้างนะครับเมนเขาเนี่ยเจ๋งมากมีเมน50แอมป์60แอมป์แล้วก็100แอมป์นะครับที่อยู่ในrange ราคาเดียวกันนะครับนี่เมนเขาเมน50แอมป์ตัวนี้ก็เจ๋งนะเพราะสามารถปรับเป็น60แอมป์ได้เห็นไหมไอ้ปุ่มเขียวๆเนี่ยเราสามารถเอาไขควงปรับให้แอมป์เขาสูงขึ้นก็ได้นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยตัวทริปนะครับเป็นตัวที่เอาไว้ทดสอบนะครับว่าระบบกันไฟช็อตยังทำงานดีอยู่หรือเปล่าเจ๋งนะครับตัวนี้ นี่เป็นเมนนะครับ แล้วเดี๋ยวตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้คู่กับพวกลูกย่อยลูกเซอร์กิตเบรกเกอร์จะใช้เป็นลูกประเภทนี้นะครับเป็นลูกเขาเรียกว่าลูกประเภทUS นะครับเป็นของแบบอเมริกาตัวนี้นะครับเป็นแบบ plug in อย่างนี้ไปเลยนะไม่ต้องขันน็อตไม่ต้องอะไรแล้วนะครับ ใช้งานสะดวกสบายนี่คือลูกเนี่ยจะมีให้เลือกนะครับว่าจะเอากี่ลูกกี่แอมป์เพราะนั้นในราคาที่เราลงให้เนี่ยก็จะลงขายแยกหมดเลยนะครับตู้จะขายพร้อมกับเมนแม่นะครับก็คือตู้พร้อมเมนราคาเท่าไหร่แล้วก็ลูกย่อยเนี่ยลูกละไม่กี่บาทเราก็สามารถสั่งผมได้นะว่าต้องการขนาด10แอมป์2ตัว16แอมป์3ตัว10 20แอมป์32แอมป์ก็บอกได้ว่าต้องการกี่ตัวทั้งหมดนะครับ ตู้เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอานี้ขยับหน่อยเพราะผมจะเปิดตู้นะครับ ตู้เนี่ย มีตั้งแต่นะครับ12ช่อง ไปยังมี12ช่อง18ช่องแล้วก็24ช่องนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการใช้น้อยกว่านั้นวิธีเปิดอย่างนี้นะครับโหมดเปิดออกมานี่ หน้าตาดีไหม หน้าตาดีจะเห็นว่าเขาปิดไว้ให้แล้วครับทั้งหมด6ช่องเราสามารถแกะออกไปได้เลยแผ่นตรงนี้นะครับ ให้เราใช้ก่อน6ช่องถ้าเกิดเราต้องการใช้มากกว่านั้นเราก็แกะออกแกะออกมันจะได้ปิดจะได้ดูดีดูสวยงามนะครับตัวนี้ตรงนี้เป็นช่องเมนนะครับเมนแม่เนี่ยก็จะมาเสียบไว้ตรงนี้เลยเมนแม่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น pilot lamp เป็น lamp ที่เอาไว้บอก โวลต์นะครับว่าเฟสไหนไฟตกอะไรเงี้ยก็จะได้รู้นะครับตัวนี้เราก็เขียนได้นะครับเอาปากกาเมจิกเขียนได้เลยว่าอันนี้เอาไว้ห้องครัวห้องนั่งเล่นห้องนอนอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นเครื่องจักรมอเตอร์อะไรต่างๆเราก็สามารถเขียนได้ลูกเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาลูกแบบกันดูดหรือไม่กันดูดด้วยนะครับวิธีเปิดชั้นที่2คือเปิดตรงนี้นะครับเอานิ้วผลักไปด้านนี้เปิดออกมาปึ๊บ แข็งแรงมากนี่จะเห็นว่าเขาเนี่ยเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่านะครับจับนี้ไว้หน่อยนึงมาดูใกล้ว่ามีอะไรบ้างนะครับข้างในเนี่ยจะเห็นว่าเขาเนี่ยทำให้เราสะดวกสบายมากนะครับเขาลายสายไว้ให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับไปถึงเราก็ เอาเมนเบเกอร์เนี่ยนะครับใส่ไว้ในช่องนี้เลยแล้วก็น็อตยึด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 นะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็น ไฟ3เส้นของ Pilot Lamp นะครับ เฟสไหนใส่สีอะไรอย่างเฟสแรกนะครับ ให้ใส่สีน้ำตาล เฟสที่2ใช้สีดำแล้วก็เฟสที่3ให้ใช้สีเทาเขาจะเขียนไว้แล้วนี่ครับ ว่าเฟส1เฟส2เฟส3ใช้สีอะไรนะครับทีนี้ก็จะมีพวกบาร์ต่างๆนะครับ บาร์ตัวนี้นะเป็นบาร์เขาเรียกว่า bar ground นะครับเอาไว้ ต่อลงดินนะครับ มีอะไรรั่วให้รั่วลงดินแต่นี้เขาเรียกว่า bar ground ไว้เป็น safety นะครับ ส่วนบาร์ตัวนี้เนี่ยตัว N
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
นะครับตัว N เนี่ยจะเขียนว่าจะเป็น bar neutral นะครับ เอาไว้ใช้กับไฟ neutral ส่วนลูก circuit ก็จะมากดลงพวกนี้เลยนะครับ ไปถึงก็กดลงปึ้งปึ้งปึ้งลงไปได้เลยนะครับนี่ลูก circuit ก็อยู่ข้างนี้เราก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปนะครับ เหมาะมาก แข็งแรง แข็งแรงแล้วก็ของไทยเราเองบึกนะครับ น็อตเนี่ยอะไรก็ให้มาครบหมดแล้วนะครับ ไปถึงก็ยึดได้เลยอ้อมีป้ายมาด้วยนี่ป้ายไม่ต้องเขียนก็ได้เมื่อกี้ที่บอกว่าให้เขียนไม่ต้องเขียนก็ได้นะตอนนี้มันจะมีห้องเนี้ยโอ้ให้มาห้องขนาดห้องพระยังมีเลยห้องนั่งเล่นสระว่ายน้ำมีหมดเลย ห้องอะไรเราก็แปะเอาเลยนะครับไม่เขาคิดเผื่อเรามาหมดแล้วว่าตู้เนี่ย คุณภาพดีไดอะแกรมทุกอย่างมีครบนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับ สั่งเข้ามาตราช้างนะครับ เหมาะมากเลยผมชอบรุ่นนี้มากเพราะรุ่นนี้มันมีไฟบอกนะครับ เพราะว่ารุ่นก่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนยี่ห้อไหนก็ไม่มีทำนะมีช้างเนี่ยเจ๋งมากเลยที่ใส่ตัวโวลต์มิเตอร์มาด้วยนะครับ จะได้รู้ว่า ไฟเนี่ยที่บ้านเราเนี่ยเต็ม 220 โวลต์หรือเปล่า นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่คือตู้คอน sumer 3 เฟส ตราช้าง Made in Thailand นะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับเพื่อนๆที่รับชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ